แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ฟึบ ฮะ ฉันมาเพื่อส่งกระดาษคำตอบ โอ้ยเขาแค่มายื่นกระดาษคำตอบเฮ้ย มันเร็วมากที่เขาจะทำข้อสอบเสร็จภายใน1 ชั่วโมง คุณเสร็จหรือยัง มันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ฉันยังทำไปไม่ถึงครึ่งเลย คุณต้องรีบเขียนอย่างรวดเร็ว เวลาสายเกินไปละ เขาเก่งมากนะ ถ้าส่งกระดาษคำตอบใน1 ชั่วโมง หรือว่าข้อสอบยากเกินไป ก็เลยยอมซะแล้ว เขาชื่อจีปิง ทุกคำถามเสร็จสิ้น และเขียนด้วยลายมือเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการแก้ไข คำถามเรียงความมีพื้นเหตุพื้นฐานที่ดี และเจาะลึกในความคิด คำตอบเหล่านี้ไม่ต่างจากคำตอบมาตรฐาน มาดูกันว่าคนอื่นๆจะตอบอย่างไรกันบ้าง เธอมีชื่อว่าซางหลิงเซอร์ <laughs> หลังจากการตรวจสอบดูคร่าวๆรอบนี้ ยกเว้นซางหลิงเซอร์และผู้สมัครไม่กี่คน คำตอบของทุกคนไม่สามารถเทียบกับจีปิงได้เลย <laughs> จีปิง พี่เอกของฉัน ถ้าฉันเป็นราชาแห่งการโกง คุณก็เป็นเทพเจ้าแห่งการสอบแล้ว ฉันจำคำตอบและเรียงความทั้งหมดไว้แล้ว ถ้าเอามารวมกับทุกมุมมองของคนอื่นๆ แล้วเปลี่ยนเป็นถ้อยคำและสร้างประโยคของฉันเอง ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ฉันต้องรีบกลับไปตอบคำถาม ถ้าปล่อยไว้นานขนาดนี้ ฉันอาจจะลืมมัน ฉันต้องนั่งนิ่งๆ ถ้าชายชราคนนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะล้มลงได้ ได้การละ กลับร่างดีกว่า เว้ฟุบ เอ๊ะ <laughs> สำเร็จ แค่หลับตา ฉันก็รู้สึกได้ว่าถูกแรงดึง และฉันก็กลับมาจริงๆ วิเศษมาก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะ ทำไมฉันถึงหลับไปได้นะ ฉันจำได้ว่าเมื่อกี้ ฟุบ ฟิว <laughs> เรื่องแค่นี้ ไม่ทำให้ฉันสอบตกหรอกนะ ฉันสอนมาหลายสิบปีแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการนอนหลับในครึ่งแรกของการสอบ ตื่นขึ้นมาเพื่อตอบคำถามในครึ่งหลัง ฮะ มีคนยื่นกระดาษคำตอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เพื่อนร่วมฉันส่งกระดาษคำตอบนี้มาเมื่อไหร่ ก็ส่งตั้งแต่ครบ1 ชั่วโมงแรก ตอนนั้นคุณไม่ได้คุยอะไรกับเขาหรอ ทำไมฉันจำไม่ได้นะ นี่คุณรู้จักเด็กผู้ชายที่นั่งข้างคุณไหม ฮะ อะไรนะ ไม่รู้จักค่ะ ฉันไม่รู้ ขอตัวก่อนนะคะ ปัง เสร็จแล้วครับ <laughs> ผู้ชายคนนี้หลับไปแล้ว ตั้งแต่เริ่มการทดสอบ และเขาตื่นมาทำแบบทดสอบได้เสร็จภายใน1 ชั่วโมงจากการตื่นนอน หรือเป็นเพราะว่าฉันส่งกระดาษคำตอบไปแล้ว ก็จึงไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ หรือว่าเขาจะตามฉันมาจริงๆนะ เอ๊ะ ซางหลิงซือ เดี๋ยวก่อน ฉันมีบางอย่างจะบอกคุณ เอ๊ะ ตึกตึก นี่คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงกัน ฉันจะพูดไม่กี่คำนะ ก่อนอื่นจะไม่ใช่โรคจิตที่สะกดรอยตามคุณนะ ประการที่สองแม้ว่าคุณมีค่าในการถูกติดตาม แต่คุณก็มีบริการดมันจึงเป็นเรื่องยาก สุดท้ายนี้ขอเปิดเผยเรื่องราวภายในเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นของขวัญในการเข้าใจผิดของเรา คุณทำข้อสอบได้ดีในครั้งนี้ และคุณเป็นอันดับสองของชั้นเรียน คุณรู้ได้ยังไงกัน ฮะ นี่คุณ อ้าว เขาไปแล้วเหรอ ฉันกลับมาแล้ว เย็นสบายจัง จุ๊บจุ๊บจุ๊บอร่อยจังไอติม อากาศร้อนขนาดนี้ ทำไมคุณไม่ติดเครื่องปรับอากาศล่ะ มามัวเปิดแต่พัดลมกับกินไอติมอยู่ได้ หรือว่าคุณยากจนถึงไม่มีเงินติดเครื่องปรับอากาศล่ะ วันนี้นายไปเจอรักแรกพบมาเหรอ พูด คุณมันไม่ใช่มนุษย์ คุณทำได้ยังไง คุณรู้สิ่งที่ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวฉันเอง สิ่งต่างๆ เช่นรักแรกพบ และรักที่แตกสลาย ยากที่จะปกปิดเหมือนน้ำแข็งที่ลอยอยู่บนโค้กไง คุณรู้ดีขนาดนี้ หรือว่าเรื่องแบบนี้คุณเคยผ่านมันมาแล้ว คุณคิดว่าตัวเองเป็นผู้เขียนบทละครอย่างนั้นเหรอ <laughs> การสอบเป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่ใช่สอบไม่ผ่าน เพราะมัวไปมองสาวอยู่นะ คุณเป็นพระเจ้า นี่คุณรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว จะมาถามฉันทำไมล่ะ เฮ้ยวัยรุ่น นายคุยกับเจ้านายและเจ้าหนี้ด้วยน้ำเสียงแบบนี้เหรอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนาย วันนี้อาจจะทำให้นายตายไปได้เลยนะ ฮะ 10 นาทีต่อมา ท่านผู้รู้โปรดแนะนำผมด้วยเถอะครับ ตามทฤษฎีแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คนมีชีวิตจะทำได้ คุณอาจเป็นคนแรกในโลกแห่งการล่าวิญญาณที่ใช้ความสามารถในการครอบครองนี้ได้ ฮะ คุณจะบอกว่าความสามารถแบบนี้ คุณก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอ ฉันจะอธิบายทฤษฎีเกี่ยวกับการครอบครองให้นายฟังนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผีร่างกายของคุณก็ตายไปแล้ว และจะไม่มีการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณกับร่างกายอีกต่อไป จากนั้นวิญญาณของคุณก็จะสามารถครอบครองคนที่มีจิตหรือร่างกายที่อ่อนแอของคนคนนั้นได้ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าร่างกายส่วนบนของผีไง แต่สำหรับคนที่มีชีวิตนั้นมาแตกต่างกัน วิญญาณและร่างกายของคุณยังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับวิญญาณที่ถูกเสริมสร้างด้วยแม่พิมพ์ ถ้าร่างกายของคุณเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แสดงว่าวิญญาณของคุณก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และร่างกายของคนอื่นก็เป็นแม่พิมพ์ที่มีรูปร่างแตกต่างจากคุณ วิญญาณของคุณจะสามารถเข้าไปในร่างกายของเขาได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้คนที่มีชีวิตทั่วไป ไม่สามารถทำให้วิญญาณออกจากร่างได้ ต้องอยู่ใกล้ความตาย หรือผ่านพิธีกรรมบางอย่างเท่านั้น เมื่อร่างกายตายสนิท วิญญาณจะล่องหนอย่างแท้จริง และมีเพียงผีที่มีความแค้นอย่างหนักเท่านั้น ที่สามารถครอบครองร่างกายได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่บอกว่าฉันเป็นคนแรกที่ครอบครองคนอื่นได้ โดยที่ยังไม่ตาย ฉันไม่คิดว่าฉันจะเก่งขนาดนี้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าไปครอบครองซางหลิงเซอบ้างจะได้ไหม เดี๋ยวนะ คุณบอกว่า คุณโกงและลอกข้อสอบของคนอื่นที่ชื่อชีปิงอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ คนเนี้ยก็เก่งมากเลยนะ ก็ทำข้อสอบได้ทั้งหมดภายใน1 ชั่วโมง และฉันก็ลอกในตอนบ่ายด้วย นายน้อยคนที่สองของตระกูลชีเข้ามาดูด้วยเหมือนกันว่าคราวนี้นายจะได้พักร้อนจริงๆ นายน้อยคนที่สองของตระกูลฉี เป็นใครคุณรู้จักเขาอย่างนั้นหรอ ฉีปิง หรือที่เขาเรียกกันว่าฟันเงิน ก็เริ่มเข้าวงการนี้ตั้งแต่3 ขวบ และเมื่อเขาอายุ10 ขวบก็ได้รับตำแหน่งต้นพิษของเมืองที เขาเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากในตระกูลฉี เป็นเวลา1 ศตวรรษที่เขายังเป็นเด็กก็ทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะเลื่อนเป็นฐานะเป็น1 ใน 10ของผู้นำ และเขาแตกต่างจากคนอย่างคุณโดยสิ้นเชิง ใช่ แตกต่างอย่างมาก ตอนนี้คุณไม่ได้มองเหรอ ไม่เห็นเหรอว่าฉันเป็นยังไง6 ปีที่แล้ว ฉันเป็นนักเรียนแถวหน้าที่จบการศึกษาจากมหาลัยแพทย์ชื่อดัง และ1 ปีจากการเข้าสู่วงการ ฉันก็ได้รับตำแหน่งเจ้าแมว ในเวลานั้น ฉันเป็นผู้มาใหม่ที่มีพรสวรรค์ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากโลกนักล่าวิญญาณ ในสายตาคุณ ผมคงเป็นคนที่ล้มเหลว และทำให้คุณผิดหวังมากสินะ เนื่องจากชีปิงมาที่เซี่ยงอี้ด้วย ทั้งคุณและฉันต้องรับมือกับเขา คุณต้องมีชื่อเล่นใหม่ เมื่อเจอเพื่อนร่วมวงการ คุณคิดไว้แล้วหรือยังล่ะ ฉันเคยคิดไว้นะ ฉันอยากได้ชื่อว่าเจ้าชีวิต3,000ชื่ออะไรของนายวะ น่าเกลียดจริงๆ ถ้าใช้ชื่อเนี่ย น่าเกลียดตรงไหน ฉันนั่งคิดชื่อนี้มา1 สัปดาห์แล้วนะ ฉันบอกก็ไม่ได้ ชื่อนี้น่าเกลียดไป ไปเปลี่ยนใหม่ ทำไมฉันต้องเปลี่ยน ก็ฉันชอบชื่อนี้นี่ จะใช้ชื่อนี้ คุณจะทำไม เสร็จแล้วครับ เขาใช้เวลาทำข้อสอบ40 นาทีอย่างนั้นเหรอ ปัง ฉันก็เสร็จแล้ว ลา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  คุณคืออุบเขาผีอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ปรากฏว่าโลกแห่งการล่าวิญญาณต้องเรียกกันด้วยชื่อเล่นจริงๆ และชื่อเล่นใหม่ของฉันก็ดังไปอย่างรวดเร็ว ฉันควรเรียกคุณว่าผู้อาวุโสซิลเวอร์ไวท์ เซียงเหยาคอฟฟี่ อยู่ในโรงเรียนเราใช้ชื่อจริงเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดโดยไม่จำเป็น ไม่มีปัญหา ฉันไม่ได้สนใจหรอกนะ คุณเป็นเด็กฝึกงานของเจ้าแมวเหรอ ฉันแค่ทำงานในสำนักงานขยะของเขาเพื่อใช้หนี้เนี่ย ฉันไม่ได้รู้จักเขาจริงๆหรอกนะ เจ้าอุบเขาผีคนนี้เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ฆ่าผีร้อยศพ ทันทีที่เขาเข้าสู่วงการก็มีข่าวลือ เจ้าแมวขอร้องให้เจ้าแห่งปราสาทสัมผัสทั้งห้าช่วยปกปิดเรื่องนี้ ตอนนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าไม่คุ้นเคยกับเจ้าแมว ดูเหมือนว่าเขาจะโกหกนะ คุณรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวิทยาเขตนี้มากแค่ไหนเหรอ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความยุ่งเหยิงทางอารมณ์ของชายและหญิงงี่เง่าบางคนเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่มีชีวิตและความตาย ตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงให้พวกเขากลัวน่ะ มีสถานที่อย่างน้อย 6-7 แห่งในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความคับแค้นใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสถานที่ที่ไม่ธรรมดา ในบรรดานักเรียน 5 คนที่เสียชีวิตเมื่อ 3 เดือนก่อน ยังมีนักล่าวิญญาณที่รู้จักกันดีอีกด้วย ฉันไม่กล้ายืนยันเกี่ยวกับเรื่องของเด็กคนที่จนกว่าฉันจะหาข้อสรุปมาได้ เมื่อฟังจากน้ำเสียงของเขา จิตวิญญาณก็เหมือนกระดาษ ไม่ว่าคนคนนี้จะเต็มไปด้วยความมั่นใจหรือไม่ก็ตาม นี่คือเบอร์มือถือของฉัน เอาไว้แลกเปลี่ยนข้อความกันเพื่อความสะดวกนะ ถ้าคุณผ่านการทดสอบครั้งนี้ เราจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นในอนาคต ฉันสอบผ่านได้สบายอยู่แล้ว ขอบคุณพ่ออาวุโสชีปิง โอ้ไม่สิ เพื่อนร่วมชั้นชีปิง ยินดีต้อนรับ ฉันยินดีให้นายเห็นตามวัตถุประสงค์ เพื่อนร่วมชั้น หวังซู 3 วันต่อมา ประกาศผลการทดสอบนักเรียนหวังซู เย้ ฉันไม่กล้าคิดมาก่อนเลย ว่าฉันจะได้เข้าเรียนมหาลัยแห่งแรกของโลก <laughs> เย้ นายดีใจขนาดนี้ เพราะจะได้ไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ ซางหลิงเซออายุ 19 ปี เคยเรียนในโรงเรียนสอนศาสนามาก่อนตอนมัธยมปลาย และเป็นลูกสาวคนเดียวของซางเหวยเกา ผู้นำด้านอุตสาหกรรมเก่าในประเทศ ซางเหวยเกาเคยเป็นทหารมาก่อน และเคยเป็นนายทหารระดับกองร้อยอยู่ๆก็ถูกไล่ออกจากกองทัพเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่ทราบสาเหตุ แต่ผู้บังคับบัญชาทหารหลายคน และเขาเป็นพี่น้องกันทั้งหมดตอนนี้ก็ทำธุรกิจขนาดใหญ่เช่นนี้ ความสัมพันธ์ของนายกับเธอคงจะยากหน่อยนะ ชิ มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อยนี่ ฉันจะช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับแฟนของนาย นายไม่ขอบคุณฉันสักหน่อยเหรอ คุณหมายความว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างฉันกับเธอ ฉันควรถอยห่างมาใช่ปะ อย่าห่วงเลย ฉันไม่ได้สนใจเธอสักนิดเลย เอาล่ะ งั้นเรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของฉันกันสักหน่อย ฉันอยากจะสอนนายบางอย่างกับนายในการต่อสู้กับผี เพื่อที่จะเป็นนักล่าวิญญาณอย่างเป็นทางการ ความรู้สึกทางวิญญาณจะต้องปลุกขึ้นในระดับสูงมาก และมีความสามารถในการต่อสู้ให้สอดคล้องกันด้วย แต่คุณอยู่ในสถานการณ์พิเศษ คุณเป็นผู้ถูกเลือก ดังนั้น มันจึงแตกต่างกับฉันต้องสอนวิธีพึ่งพาความแข็งแกร่งของนายเอง เพื่อต่อสู้กับผี นี่คุณจะบอกว่าฉันอ่อนแอ ดูแลตัวเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอ บางเรื่องอธิบายไป นายไม่เข้าใจอยู่ดี นี่คุณกำลังจะบอกว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ อ่ะ นั่นมันเรื่องเล็กน้อย นายลองดูรูปพวกนี้ก่อน ฉันได้มาจากเพื่อนในสถานีตำรวจนะ นี่มัน เอานี่ถังขยะ ระวังอย่าให้เลอะบ้านฉันด้วยล่ะ นี่คือรายงานชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตทั้ง5คนในเซี่ยงอี้เมื่อ3 เดือนก่อน เป็นชาย3และคนหญิง2 โดย2คนจมน้ำตาย ตาของผู้ตายดูแปลกมาก ตาของพวกเขาไม่ได้มองขึ้นบน แต่กลับจ้องมองลงข้างล่างเหมือนมีบางอย่างอยู่ในน้ำ และพวกเขาจึงมองลงไปก่อน ถูกดึงลงไปจมน้ำตาย แต่มุมปากของพวกเขายังคงยิ้มอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเย่อซิน เขาฝึกฝนกังฟูเสื้อเหล็กเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่เด็ก และพลังทางวิญญาณของเขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เวทมนต์ผีธรรมดาและการโจมตีด้วยผี ไม่มีประโยชน์เลย ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็จับผีมาหลายปีแล้ว และเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วย ร่างของเย่อซินหักตรงกลาง มีข้อต่อหลายส่วนผิดรูป ส่วนหัวของเขาถูกโยนลงไปในกองเนื้อเน่าราวกับว่ามียักษ์จับข้อเท้า และเหวี่ยงก็เหมือนแม่ชี ทุบมันและขว้างมันไป คุณจะบอกว่าการจัดการง่ายไม่ใช่หรอ กังฟูเสื้อเหลืองถูกทุบตีเหมือนกระสอบ นี่คุณจะส่งฉันไปตายอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังจะบอกนายอยู่นี่ไง นายจะช่วยอะไร จีปิงไม่ได้เลย แต่นายก็สามารถปกป้องตัวเองได้ ฉันเลิกแล้ว ฉันไม่อยากไปที่เซี่ยงอี้แล้ว ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะไม่เป็นไอ้นักล่าวิญญาณอะไรเนี่ย นายเข้ามาสู่เส้นทางนี้แล้ว นายต้องมีจิตสำนึกที่จะเสียสละเพื่อคนอื่น ชีปิงก็ดูแลตัวเองได้ แต่เขาก็รับประกันไม่ได้ว่าจะไม่มีใครตายอีก นักเรียนพวกนั้นบริสุทธิ์ พวกเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย พวกเขากลายเป็นเหยื่อของชีวิต หากนายมีโอกาสที่จะช่วยพวกเขา แต่นายกลับไม่แยแส ก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าพวกเขาซะเอง เมื่อนับจำนวนประชากรที่เหลืออยู่ของเมืองเอสมีมากกว่า 10 ล้านคน และมีเพียง 100 คนที่มีจิตสำนึกทางวิญญาณ ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะมีคุณสมบัติเป็นนักล่าวิญญาณได้ ถ้านายไม่ต้องการทำมันจริงๆแล้วก็ นายออกไปจากบ้านฉันไปได้เลย ถือซะว่าฉันดูนายผิดไป ปัก ก็ได้ ฉันตัดสินใจอุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อปกป้องสันติภาพของโลก ดีมาก งั้นเรามาพูดถึงพลังวิญญาณกันเถอะ ก่อนอื่นจิตวิญญาณของคุณมีพลังตัวเอง ซึ่งสามารถแสดงออกมาในรูปแบบต่างๆ เฮ้ คุณไม่ได้หมายถึงให้ผมไปเป็นหัวขโมยเหมือนคุณใช่ปะ ฉันถูกเรียกว่าริปเปอร์ ฉันสามารถใช้จิตวิญญาณของฉันสร้างมีดผ่าตัด และรักษาความเสียหายโดยตรงแก่ร่างกายได้ แต่คุณต้องคิดหาจิตวิญญาณที่เป็นตัวของคุณเอง ลุงจะบอกว่าสิ่งที่ลุงเป็นดีอย่างนั้นละสิ ง่ายๆเลยนะ นายต้องตามจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วมันคืออะไรล่ะ เฮ้ คุณฟังฉันก่อนสิ นี่คือพื้นภายในจิตสำนึกของฉันงั้นเหรอ นี่คือเนดีแดน จึงช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะกดจิตตัวเอง ทำให้คุณสามารถพูดคุยกับตัวเองได้โดยไม่รู้ตัว มีหลายสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ แต่ภายในตัวเอง ตัวเองรู้ อะไรคือตัวฉันเองวะ นายแมวนี่นายทำอะไรกับฉันนะ เอ้ มีใครอยู่บ้าง ออกมาหน่อยสิ ฉันมีคำถามจะถามคุณน่ะ ฉันรู้คำตอบที่นายจะถาม เอ๊ะ คุณคือฉันเหรอ ฉันจะบอกคุณในสิ่งที่ฉันบอกคุณได้ แล้วคุณก็กลับไปซะ เป็นยังไงบ้าง มีความคืบหน้าอะไรไหม ความสามารถของฉันคือ ครอง ที่ไปมาได้มาแค่นั้นเหรอ ฟุบ ปัว ปัว ฟุบ ขอบคุณครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ตัวตนของคุณบอกอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่ฉันเห็นตลอด3 ปีในคาสิโนใต้ดินทำให้ฉันรู้สึกได้รับผลกระทบอย่างมาก ฉันไม่มีญาติและมึนงง ฉันไม่มีเป้าหมายในชีวิตด้วยซ้ำ การใช้ชีวิตแบบนี้ไม่มีความสุข มันแค่ตายอย่างสูญสลาย แต่หลังจากที่ฉันได้พบคุณ ไม่ว่าฉันจะหมดตัวและถูกบังคับให้ไปโรงเรียนผีสิงในฐานะสายลับ ฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันเติมเต็มมาก ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนอื่น และทำให้ตัวเองเป็นฮีโร่ได้ ฉันตั้งใจไว้ว่าจะไม่หนีอีกต่อไป จะทำงานอย่างหนักเพื่อเผชิญกับชีวิตในอนาคต เป็นคำพูดที่ดีมาก แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงความสามารถของนายกัน พลังครอบครองนี้มันส่งผลกระทบต่อวิญญาณอื่นๆ เช่น เมื่อปีที่แล้วพ่อแม่ของฉันเสียชีวิต วิญญาณของพวกเขาอยู่กับฉันมาตลอด ตอนแรกฉันคิดว่าพวกเขาเป็นห่วง แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วพวกเขาไม่ได้ไปไหน เพราะฉันเอง และการครอบครองในวันอื่นๆจิตวิญญาณของฉันยังคงอยู่ในร่างกายของฉัน เพียงแค่ฉันควบคุมชายชราที่มารุกรานฉันได้ และถ้ามันถูกใช้อย่างเต็มที่ ก็จะเหมือนกับว่าการฆ่าผีเป็นร้อยๆตัวในวันนั้น และวิญญาณที่อ่อนแอกว่า จะกระจัดกระจายไปตามทาง น่าสนใจจริงๆ แบบนั้นมันก็เหมือนกับการคงอยู่คงกระพันแบบนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนายก็ใช้พลังได้แล้วสิ ฉันสามารถมองเห็นและสัมผัสร่างกายของวิญญาณได้ นั่นเป็นเพียงการแสดงให้เห็นถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกทางจิตวิญญาณและความสามารถของนายล่ะ โอ้ โดยพื้นฐานแล้วยังใช้ไม่ได้เลย ฉันคิดว่าคุณควรจะตายซะ นี่คุณอย่ามาดูถูกฉันนะ ถ้าฉันอยากจะเรียนรู้ ฉันทำได้ไม่กี่นาทีหรอกนะ ยังไงซะ พรุ่งนี้จะมีพิธีเข้าเรียนที่เซียงอี้ ก็ให้พ่อแม่แต่งตัวมาร่วมงานด้วย ฉันจะให้ใครไปเป็นพ่อแม่ของฉันกันล่ะ พิธีรับน้องเซียงอี้ ฉันไม่คิดว่าคุณจะมากับฉัน เพราะฉันคิดว่าเรื่องนี้มันจะมากเกินไปสำหรับคุณ ฉันต้องมาอยู่แล้ว สำหรับสิ่งสำคัญเช่นนี้ พิธีแรกเข้าของคุณยิ่งไปกว่านั้น บุฟเฟ่ที่แผนกต้อนรับของเซียงอี้ไม่ควรพลาดนะ คุณมาที่นี่เพราะของกินอย่างนั้นเหรอ ต่อไปเชิญตัวแทนนักเรียนปีหนึ่งวิลเลียมขึ้นมาพูดบนเวทีครับ เฮ้จีปิง ฉันว่าตัวแทนน้องใหม่ปีนี้น่าจะเป็นคุณมากกว่านะ คุณสร้างสถิติสูงสุดในการสอบเข้าตั้งแต่ก่อสร้างโรงเรียนมาไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นเจ้าหน้าลิงปากแหลมมันไปได้ล่ะ พ่อของวิลเลียมดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับในกรมตำรวจของเมืองนี้ นายคงเข้าใจนะที่ฉันพูดหมายถึงอะไร ฉันเคยเห็นบรรพบุรุษรุ่นที่สองแบบนี้เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนจีน และชื่อทั้งหมดของเขาก็คือวิลเลียม ซึ่งอาจจะไม่มีอะไรเลย ผู้อาวุโสชีปิง คนอย่างคุณมีตั้งเป้าหมายคือความสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เด็ก ไม่สนใจที่จะแข่งขันกับคนตัวเล็กๆแบบนั้นจริงๆเหรอ เรื่องแค่นี้ฉันไม่สนใจหรอกนะ วิลเลียมคนนี้ยิ่งมองยิ่งน่ารำคาญจริงๆ ฉันเชื่อว่าน้องปีแรกทุกคนเช่นฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มช่วงเวลาเรียนที่แสนพิเศษนี้ เฮ้ย อิ่มจัง หมดเลย